ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ เป็น แพท หนึ่ง เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะนะคะ อันนี้ให้เซตมาทั้งหมด สอง อันค่ะ เซตแรกคือเซตของ S นะคะ แล้วก็อันที่สองเป็นเซตของ T นะคะ คำถามถามว่าผลบวกของสมาชิกใน T เท่ากับเท่าใดนะคะ แสดงว่าเป้าหมายของเราเนี่ยต้องหา T ให้ได้นะคะ T มาจากไหนนะคะ T คือค่า y ที่เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวก หนึ่ง นะคะ ถามว่า x มาจากไหนนะคะ x เนี่ยมาจากเซตของ s นั่นเอง แสดงว่านักเรียนต้องแก้สมการหาค่า x จากอันนี้ให้ได้ค่ะ ได้ x เท่าไหร่เอามาแทนนะคะ อ่า เอามาแทนในนี้นักเรียนจะได้ค่า y ซึ่งค่า y เป็นสมาชิกของ t นั่นเองนะคะ สมาชิกของ t ดังนั้นถ้า y มันมีคำตอบมากกว่าหนึ่งคำตอบ นักเรียนก็แค่เอามาบวกกันแล้วก็จะตอบนะคะ ก่อนอื่นเรามาหาค่า x จากสมการนี้ก่อนเลยนะคะ จะคล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ root x บวกหนึ่ง บวกกับ root สาม x ลบหนึ่ง เท่ากับ root เจ็ด x ลบหนึ่ง นะคะ เราอยากให้ square root มันหายไป เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง จากนั้นฝั่งซ้ายก็ท่องกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ท่องว่าหน้ายกกำลังสอง บวกสอง หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสอง ฝั่งขวา square root หายไปเนาะ จากนั้นอ่ะก้อนแรกก็ square root หายไป บวกสอง ตรงกลางนั้นนะคะ เอาข้างในมาคูณกันได้ เพราะว่าเป็น square root เหมือนกันนะคะอ่ะเป็น root สองเหมือนกัน อันนี้ก็ square root หายไปนะคะ ฝั่งขวาเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นครูจะย้ายสองตัวนี้ สองตัวนี้ไปทางขวานะคะ ไปทางขวาอ่ะฝั่งซ้ายก็จะเหลือแค่ตัวนี้ค่ะ ซึ่งครูสามารถคูณแจกแจงตรงนี้ได้เนาะ เนี่ยคูณแจกแจงเข้าไปนะคะ คูณแจกแจงปุ๊บครูก็จะกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังสอง บวก สอง เอ็กซ์ ลบหนึ่งนะคะ เท่ากับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบหนึ่ง อันนี้คือฝั่งขวาเหมือนเดิม แล้วก็ย้ายทางซ้ายมา ลบ x ลบหนึ่ง ลบ สาม x บวกหนึ่ง นะคะ อืม จากนั้นฝั่งซ้ายครูก็เหมือนเดิม ฝั่งขวาครูจะเหลือแค่ สาม x ลบหนึ่งเนาะอ่ะเหลือแค่นี้นะคะ เช่นเดิมค่ะ อยากให้ square root หายไปก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ พอยกปุ๊บฝั่งซ้ายจะกลายเป็น สี่ คูณกับ สาม x กำลังสอง บวก สอง x ลบหนึ่งนะคะ เท่ากับหน้ากำลังสอง สาม x ทั้งหมดกำลังสองได้ เก้า x กำลังสอง ลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะ บวกหลังกำลังสอง จากนั้นฝั่งซ้ายก็คูณแจกแจงเข้าไป ฝั่งขวาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นย้ายทุกอย่างมาไว้ทางซ้ายค่ะ อืมแล้วก็แยกตัวประกอบนะคะ เป็นสองวงเล็บแบบนี้เพื่อหาค่า x นะคะ ดังนั้นนักเรียนจะพบว่า x เนี่ยจะออกมาเป็นสองค่านะคะ ค่าแรกที่นักเรียนจะได้คือ x เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม อีกตัวหนึ่งคือ x เท่ากับลบห้านะคะ เช่นเดิมค่ะ ในเมื่อเรายกกำลังสองทั้งสองข้างในการแก้สมการ ให้นักเรียนนำ x สองตัวที่ได้นี้นะคะ ไปเทสค่ะ ดูว่าไปเทสในในนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงทั้งสองตัว y เราก็จะมีสองคำตอบ แต่ถ้ามันเป็นจริงแค่ตัวใดตัวหนึ่ง y เราก็จะมีแค่คำตอบเดียวนะคะอ่ะครูเทสที่ x เท่ากับหนึ่งส่วนสามก่อนเลยนะคะ เอาหนึ่งส่วนสามไปแทนนะคะ จะกลายเป็น square root หนึ่งส่วนสามบวกหนึ่ง บวก root สามคูณหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งเท่ากับ root เจ็ดคูณหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่ง ได้เท่าไหร่ ได้ root สี่ส่วนสาม บวก root ศูนย์เท่ากับ root สี่ส่วนสามดังนั้นนักเรียนจะพบว่ามันเป็นจริง root ศูนย์ได้ศูนย์เนาะ อันนี้ใช้ได้เป็นจริงนะคะ คราวนี้เรามา test ที่ x เท่ากับ ลบห้าบ้าง นะคะ อ่ะ x เท่ากับลบห้าเอาไปแทนเลยค่ะ จะกลายเป็น root ห้าบวกหนึ่ง บวก อ่ะลบห้านะคะ ลบห้าบวกหนึ่ง เท่ากับสามคูณลบห้า ลบหนึ่งเท่ากับ square root เจ็ดคูณ ลบห้าลบหนึ่งซึ่งนักเรียนจะพบว่าไอ้ตัวนี้ตัวแรกเลยมันติดลบ เห็นไหม เห็นมันติดลบใช่ไหมคะ อันนี้ก็ได้ลบ สิบหก ฝั่งขวาก็ square root ลบสามสิบหก ซึ่งคำตอบที่ที่โจทย์ให้มาเนี่ยเขาบอกว่า x ของนักเรียนจะต้องเป็นจำนวนจริง แต่สิ่งที่นักเรียนได้มันไม่ใช่จำนวนจริงหรอกนะคะ อันนี้มันไม่มันไม่สามารถตอบเป็นจำนวนจริงได้ ดังนั้น x เท่ากับลบห้าจึงใช้ไม่ได้ x เดียวที่ใช้ได้คือ x เท่ากับหนึ่งส่วนสามนะคะ ให้นักเรียนเอาหนึ่งส่วนสามเนี่ย เอา x ที่ได้เนี่ยไปแทนในนี้นะคะ อ่า ไปแทนนะคะครูจะได้ t ออกมา อ่า จากอันนี้นะคะ เพราะฉะนั้น t ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ y เท่ากับ สาม x บวกหนึ่ง อ่ะ x ที่ได้คือ x คือหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่ง ดังนั้น y ของเราจึงมีค่าเท่ากับสอง ในเมื่อคำตอบมันมีอันเดียว เราก็ไม่ต้องไปบวกกับใคร คำตอบของเราจึงเป็นสองนั่นเองค่ะ